This video was made possible by the EA Creator Network. ใครที่คิดจะซื้อ The Sims 4 ตอนลดราคา ฝากใส่โค้ด Mintsher กันด้วยนะคะ วิธีใส่โค้ดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อทุกคนเลือกแพ็คเสริมที่อยากจะซื้อได้แล้วเนี่ย ในหน้าชำระเงินนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกด Apply Promo Code ค่ะ แล้วก็ใส่โค้ด Mintsher จากนั้นก็กด Apply ได้เลยค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับมินอีกเช่นเดิม ในวันนี้นะคะ The Sims 4 เนี่ยได้ออก 2 kit ใหม่มา นั่นก็คือ Artist Studio นะคะและ Storybook Nursery ค่ะ ซึ่งของตกแต่งด้านใน 2 kit นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้องสำเร็จรูปของ kit Artist Studio ค่ะมินว่านางมีความเหมาะกับการเอาไปตกแต่งการเล่น Challenge Rags to Riches มาก เปิดตัวกันที่เจ้าดอกคนแรกค่ะ ชั้นวางของ มีความแบบวางหนังสือมาให้แล้วเรียบร้อย ก็จะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นด้านที่แบบใช้งานมาแล้ว 3 ปีเลอะส่งเลอะสี ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือแบบเพิ่งซื้อมาใหม่หรือแบบรักษาความสะอาดจัดๆเนี่ยเช็ดทุกวัน สีก็คือมีให้เลือกเยอะพอสมควรนะคะ อย่างสีขาวแบบนี้ก็จะมีเป็นสีขาวที่สะอาดสะอาดนะคะกับสีขาวที่เลอะเปรอะเปื้อน ต่อมานะคะก็จะเป็น feel ชั้นแขวนผนังเนอะแล้วก็เป็นแบบชั้นวางของแบบที่มีล้อเลื่อนนะคะไอ้เจ้าชั้นอันข้างหลังเนี่ยคือแบบตกแต่งด้วยผ้ากันเปื้อนได้น่ารักมากๆนะทุกคน แล้วคือมีความแบบหลอดส่งหลอดสี ส่วนในเจ้าชั้นด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ มีแบบสะอาดและมีแบบเลอะ อันนี้ก็เป็น feel แบบเพิ่งซื้อโต๊ะมากำลังเตรียมของนะคะ จะวาดรูปเป็นแบบมือใหม่ อันนี้ก็ feel แบบเตรียมถาดสีนะคะ บีบสีลงไปแล้วเตรียมวาด ส่วนอันนี้ใช้งานมาแล้ว 10 ปีค่ะ ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็น feel แบบตู้เก็บของค่ะ เอาหน้าตาน้องให้ดูกันชัดๆค่ะ ซึ่งสีก็เหมือนเดิมค่ะ มีทั้งแบบสะอาดและมีทั้งแบบเลอะ มีสีให้เลือกพอตัวอยู่ค่ะ จริงๆสีขาวก็แอบมีความอีเกียอยู่เนาะ และนี่นะคะก็เป็นโต๊ะศิลปะต่างๆ สีที่มีให้เราเลือกเนี่ยคือเยอะมากๆทุกคน มีทั้งแบบเลอะและไม่เลอะนะคะ โต๊ะแบบสะอาดสะอาดก็มีเหมือนกัน ต่อมานะคะก็จะเป็น feel ตู้เก็บของค่ะ ก็ feel แบบวางตกแต่งนะคะ ให้ห้องไม่โล่งจนเกินไป มีแบบเลอะและไม่เลอะอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นใน feel ของแบบที่วางแบบจานสีพู่กันอะไรต่างๆนะคะ วางของตกแต่งก็ได้ วางเป็นแบบรูปปั้นอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วเราเอารูปปั้นอันนี้นะคะ ขึ้นมาวางเลย เนี่ยนางวางได้เห็นไหมจริงๆถ้าแบบอยากจะวางตกแต่งอะไรแบบนี้ก็เอาไปวางแบบต้นไม้ได้เหมือนกันนะคะ กระถางต้นไม้พูดแล้วก็ลองเลย นี่ไงนางสามารถวางต้นไม้ได้ค่ะ อันนี้คือวางได้ทั้ง3อันเลยนะ วางอันสูงสุด วางบนกล่อง แล้วก็วางบนอันนี้ได้หมดทุกอันทุกคน เลิศปะล่าต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นโต๊ะทำงานไม้ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถใช้โต๊ะนี้เนี่ยบวกทักษะงานช่างได้เลยค่ะ สีก็มีตามนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น feel อ่างล้างมือล้างแปรงต่างๆ เมื่อวาดผลงานศิลปะเสร็จแล้วก็ต้องมีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนกันเป็นธรรมดา เราก็มาใช้อ่างนี้ในการล้างมือกันได้เลยค่ะ ต่อมาทุกคนแท็บเล็ตอัปเกรดใหม่ค่ะ เราสามารถมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในนี้ได้ ต่อมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของกระดานวาดรูปนะคะ ซึ่งมินเนี่ยอยากให้มีอันใหม่มากๆเลยทุกคนคือเบื่ออันเดิมแล้วไง แล้วเขาทำมาได้ถูกใจอีฉันมาก มีสีให้เลือกฉ่ำด้วยต่อไปนะคะก็จะเป็นไอ้เจ้ากระถางดอกไม้และรูปปั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในหมวดหมู่ของอุปกรณ์ศิลปะต่างๆ ที่เก็บแปรงเก็บพู่กันเก็บดินสอเก็บอะไรเก็บในนี้ค่ะ มีสีให้เลือกเยอะอยู่ ทั้งสีต่างๆนะคะสเก็ตบุ๊กต่างๆก็มีเช่นเดียวกันเอาไปตกแต่งบ้านได้เลยนะเนี่ยถาดส่งถาดสีจานสีมีมาหมดค่ะอันนี้ก็เป็น feel แบบเอาไว้ให้วางเป็นแบบวาดรูปอะไรแบบนี้เนอะหรือใครอยากจะเอาไปตกแต่งบ้านวางแบบในห้องครัวได้หมดค่ะ แน่นอนค่ะ ความ artist ก็คือจะต้องมีความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปในตัวเนอะอันนี้เราก็สามารถเอาไปวางแบบตกแต่งที่พื้นได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโคมไฟค่ะทุกคน ซึ่งอีฉันขอลองแยกน้องนะคะ เพื่อที่จะดูความสว่าง เฮ้ยสว่างอยู่นะอ่ะไหนเราลองตั้งห้องดู เฮ้ย อันนี้คือห้องทึบเลยนะทุกคน คือความสว่างได้อยู่เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น feel แบบ backdrop ซึ่งมีสีให้เราเลือกเยอะมากๆเลยทุกคน ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของ Kit Artist Studio เนอะทุกคน ต่อไปนะคะ เหมือนว่าจะเห็นว่านางแอบมีแบบผนังมีเป็นอันนี้นะคะ ดูสีสิ สีที่1 สีที่2 สีที่3 สีที่4 สีที่5 สีที่6สีที่7 สีที่8 สีที่9 และสีที่10 โอ้ my god สีดำดูดีมาก ส่วนกระเบื้องพื้นใดๆเนี่ยคือนางไม่ได้มีมาให้นะคะ มีแค่แบบ wallpaper เท่านั้น และแพ็คต่อมานะคะก็คือ Storybook Nursery ค่ะทุกคนน่ารักมาก และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เขาให้มาใน kit นี้ค่ะ เยอะมากและน่ารักมากทุกคน เรามาดูกันที่เก้าอี้โยกก่อนค่ะ สีสันคือแบบน่ารักมากๆอ่ะ มีตั้งแต่แบบเข้มๆ dark ๆนะคะ แดงม่วงอะไรแบบเนี้ย ไปจนถึงความพาสเทล ความสี dark อันนี้คือเหมาะกับแบบใครที่เล่นแบบแวมไพร์อย่างนี้นะคะ เหมาะเลย ต่อไปนะคะใน part ของเปลและเตียงของเด็กน้อยค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะทุกคน น่ารักมาก เปลอันนี้คือแบบโอ้โห มันจะต้องน่ารักอะไรขนาดนั้นน่ะน่ารักจริงยิ่งสีฟ้าเหลืองอ่ะ oh my god ความดำแดงอะเนอะความแวมไพร์ก็มาโต๊ะข้างเตียงโต๊ะต่างๆและตุ๊กตาค่ะทุกคนน่ารักมาก oh my god พูดคำว่าน่ารักได้เปลืองอีกแล้วต่อมานะคะในส่วนของโคมไฟก็น่ารักตะมุตะมิไม่แพ้กันค่ะทุกคนแล้วอันนี้คือที่หนึ่งในใจมากๆนะคะเป็น feel แบบรถเข็นเก็บตุ๊กตาน่ารักมากน่ารักจนแบบอยากจะกรี๊ดออกมาดังๆแล้วทุกสีคือน่ารักทุกสีเลยทุกคนดูสิ oh my god ด้านหลังก็คือมีพี่สิงโตไปอีกต่อไปนะคะก็คือที่เปลี่ยนผ้าอ้อมผ้าใจนั่นเองอันนี้ก็น่ารักมากๆเช่นกันทุกคนสีชมพูฟ้าและฟ้าเหลืองคือแบบ ดีของเล่นเจ้าเด็กน้อยต่างๆค่ะพรมที่มีลายให้เราเลือกแบบเยอะมากนะคะมีทั้งแบบเข้มๆหรือจะน่ารักก็มีอะทุกคนคุ้มมากกรอบรูปเด็กน้อยต่างๆนะคะแต่มินไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเอาแบบลูกของเราเนี่ยมาใส่ในนี้น่าจะไม่ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นราวแขวนเสื้อผ้านะคะแล้วก็ชั้นวางของซึ่งแบบน่ารักอีกแล้วน่ารักทุกอย่างเลยอันเนี้ยดูความที่หัดคลานอันนี้ทุกคนในดูความแบบที่ห้อยตะมุตะมิมากทุกคนมีเจ้าโนมหนึ่งมีพลัมบ๊อบอีกนะคะมี UFO แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเจ้าอัลปาก้าหรือเปล่าสีก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนน่ารักอีกแล้วน่ารักไม่ไหวในส่วนของกล่องเก็บของเล่นนั้นก็น่ารักไม่แพ้กันมีความ Beauty and the Beast มาก Oh my god Oh my god Oh my god กระเป๋าเก็บแพมเพิร์สก็มีคิดดูเอาละกันมีราวแขวนเสื้อใช่ไหมทุกคนแล้วก็มีเป็นเสื้อผ้าเด็กจิ๋วดูสีน่ารักมากดูสีดีน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักเกินไปอ่ะไหนลองเปลี่ยนสีแล้วให้เป็นสีขาวโอ้โห ต่อไปเนี่ยคืออยากจะให้ดูอันนี้มากทุกคนเข้าเซตกันได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เวอร์ไปอีกโอ้โหแล้วดูสีของเขานะคะทุกคนสีคือ เข้าเซตกันได้แน่นอนดูสิไหนลองแบบเข้าเซตโอ้โหมันจำเป็นจะต้องแบบน่ารักขนาดนี้ไหมเอ้ยต้องซื้อแล้วมะความแบบตู้หนังสือก็ยังคงเข้าเซตเข้าธีมกันอยู่ค่ะทุกคนสีต่างๆคือแบบทำออกมาได้เลิศมากต่อไปนะคะก็ในส่วนของบ้านตุ๊กตาต่างๆทุกคนดูสิเหมือนเอาแบบเตียงไปย่อไซส์อ่ะแล้วน่ารักมากดูความเปียโนเตียงโต๊ะเอ้ยต่างๆโอ้ my god ความแบบโมบายนะคะทุกคนก็มีสีให้เลือกน่ารักมากๆเหมือนกันค่ะ และนางก็คือมี chandelier มาให้ด้วยซึ่งอลังการมากเวอร์ทดสอบแสงไฟค่ะเอามาไว้ตรงนี้อุ๊ยสว่างอยู่เด้อและสุดท้ายนี้นะคะวอลเปเปอร์มา เด็กๆจะชอบไหมนะแบบเนี้ยสีฟ้าก็น่ารักเนอะพื้นก็ไม่มีนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าตกแต่งห้องนะคะด้วย Storybook Nursery กันดีกว่าค่ะตกแต่งด้วยไอ้เจ้าอันนี้ซึ่งนางติดผนังนางติดผนังได้นี่ไงนางเอาไปติดผนังแบบนี้ได้ไม่อยากติดผนังอะคุณนะได้มะอ่ะเราวางไว้ตรงนี้อู้น่ารักมากเวอร์แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอามาวางตรงกลางห้องแบบนี้มันก็จะเป็น feel แบบน้องตั้งได้ยังไงเอ่ยแบบนี้สมมติว่ามีแฝดอ่ะไปแฝดเลยจังหวะนี้ น่ารักสุดๆทุกคนโอ้ my god ติดอันนี้สีชมพูด้วย อ่ะหรือว่าเราจะทำเป็นแบบนี้อึสแล้วก็ยกชั้นให้น้องค่ะอึส แล้วไหนลองล้อมรั้วสิปึ้งเป็นยังไงอ่ะทุกคนคือมันน่ารักมากอ่ะต้องมีแล้วนะลูกแฝดอ่ะคนเดียวคือแบบใช้ความน่ารักได้ไม่หมดไงต้องมีแบบ2คนละแล้วสิ่งที่อีฉันได้ทำพลาดไปนะคะรูปภาพของ Artist Studio ดูความรูปวาดอันนี้มีความดิสนีย์มากโอ้ my god รีวิวรูปกันอีกรอบค่ะมีทั้งหมด4แบบเนาะอันนี้แบบที่2นะคะแบบที่3อันนี้คือ dark มากมีความโจ๊กเกอร์และท่านยมมาด้วยและอันสุดท้ายคืออันนี้ค่ะสีสันสดใสมากเวอร์เนาะจริงๆติดไว้กับห้องนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ยถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ